สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปเหมือนเคยครับผมเผอิญวันนี้ ไปเจอเจ้าตัวนี้ ในครัวมาครับผมเจอเจ้าตัวนี้ในครัว ก็เลยนึกได้ ย้อนไปสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ ผมใช้เจ้าตัวนี้ครับผม ใช้เจ้าตัวนี้ในการ รักษาไก่ ตัวนี้ครับผมถ้าคนรุ่นก่อนๆน่าจะ เคยใช้นะผมน่าจะเคยใช้แล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวนี้สามารถใช้รักษาไก่ได้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย มันหายาไม่มีเนาะมันหายาตามท้องตลาดไม่มีไก่ตัวไหนที่เขาเป็นคอข้อคอดังคอข้อคอดังผมก็จะใช้ตัวนี้รักษาครับผมซึ่งผมเลี้ยงไก่มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมเจอไก่อาการเอ่อคอคอกเนาะคอคอกคอดังมันก็จะหายารักษาไม่ได้ผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้ ตัวนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้เนาะตัวนี้คือหน่อไม้ดองครับผมหน่อไม้ดองหรือว่าเขาเรียกหน่อไม้ส้มหรือเปล่าชาวบ้านผมเขาเรียกหน่อไม้ดองก็คือการเอาหน่อไม้มาถนอมอาหารที่เก็บไว้เก็บไว้ใช้เก็บไว้กินได้เป็นปีๆเนาะก็จะมาดองไว้แบบนี้เขาก็จะมีน้ำ เป็นน้ำ แบบเนี้ยถ้าเรามีไก่ที่แบบว่าเป็นคอข้อคอดังอ่ะเราก็จะใช้น้ำของตัวนี้กรอกเข้าไปก็จะให้กินประมาณสองช้อนโต๊ะต่อหนึ่งเวลาก็คือให้เช้ากับเย็นครับผมก็ให้กินไปจนกว่าเขาจะหายอ่ะแต่ส่วนมากก็ สองสาม วันก็หายเนาะสมัยก่อนมันหายจริงครับผมผมใช้ตัวนี้อ่ะ คือสมัยก่อนมันไม่มียาเนาะใช้ตัวนี้มันหายจริงๆนะก็คือ เราป้อนป้อนลงไปพยายามอย่าให้เขาเข้าหลอดลมนะถ้าเกิดตัวน้ำเนี่ยไปเข้าหลอดลมมันก็จะทำให้เสียงเขา คอกเสียงดังขึ้นมากว่าเดิมก็ป้อนให้เขาลงไปในลำคอดีๆตัวนี้ครับผมซึ่งมันก็จะเห็นผลแหละเห็นผล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวมันหายจริงๆนะบางตัวมันหายจริงๆมันก็ซึ่งมันก็เป็น เรื่องที่แปลก มันหายเนาะใช้น้ำตัวนี้กรอกอ่ะไก่คอข้อคอดังอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ อาการด้วยอาการหนักเบาถ้าตัวไหนเป็นเรื้อรังอะไรแบบนี้ก็คงจะหายยากแต่ตัวไหนเพิ่งเป็นอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบว่า ฉุกเฉินจริงๆไม่มียายังไม่มียาให้เขากินเนี่ยเข้าไปในครัวก็เอาน้ำตัวนี้กรอกเข้าไปก่อนเลยเบื้องต้นรักษาดู สองสาม วันก็น่าจะหายครับผมซึ่งตัวหายก็หายอ่ะผมผมรักษาแต่ก่อนเนี่ยหาย แต่บางตัวไม่หายก็มีไม่ใช่ว่ามันจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว อ่าก็แต่ว่าเอามาแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี อ่าให้ลองลองดู สมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนอยู่ไกลตลาดหายาหาอะไรไม่ได้ เจอไก่คอข้อคอดังก็เอาตัวนี้ กรอกให้เขากินเลยสองช้อนโต๊ะเช้าเย็น น้ำของหน่อไม้ดองครับผม หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มครับผมเข้าไปที่ครัวก็เห็นแล้วพอดีอันนี้ไปเจอที่ครัวก็เลยนึกได้นึกย้อนกลับไปสมัยเป็นเด็กๆก็ใช้ตัวนี้รักษามันก็เห็นผลดีซึ่งมันมีหลายตัวแหละ สำหรับ วิธีการรักษาไก่ อาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นสิ่งของใกล้ตัว ซึ่งผมก็ เอ่อยังมีอีกหลายตัวผมก็จะทยอยทำคลิปไปเรื่อยๆซึ่งสมัยเด็กๆอ่ะผมผมรักษาไก่มาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ ผมเลี้ยงไก่มาตั้งแต่เด็กๆพอมีอาการป่วยอะไรแบบเนี้ยด้วยเราอยู่ห่างไกล ตัวเมือง ด้วย ยาสมัยก่อนมันหายากมันไม่เหมือนทุกวันนี้ผมก็จะใช้ของใกล้ตัวซึ่งก็จะเป็นแบบปู่ย่าตายายน่ะแกก็จะบอกว่าเวลาเราเจออาการแบบนี้แบบนี้ปู่ย่าตายายก็บอกว่าเขาใช้ตัวนี้ตัวนี้รักษาผมก็ใช้รักษามาผมก็จำมาผมก็นำมาใช้ปัจจุบันบางบางอย่างผมก็ยังใช้อยู่เก็บไว้ใช้อยู่อย่างอย่างตัวเนี้ย ผมก็ยังใช้อยู่ถ้ามีหรือว่าเจอตัวที่ไม่หนัก เราก็ใช้ตัวนี้เบื้องต้นไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรหรอกไม่มีผลเสียเพราะว่าคนยังกินได้เลยก็ถ้าตัวไหนรักษาไม่หายจริงเราก็จะใช้ ยาตลาดซึ่งเขาจะมีส่วนผสมต่างๆเข้ามา ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้รักษาเบื้องต้นได้ก็เลยเอามาแนะนำ เพื่อนๆ เอฟ ซี ซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี บ้างอะเนาะก็เอามาแนะนำกัน ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ